พูดถึงคอนเสิร์ตวันนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ครับผม iRadio Day นะฮะก็ ตื่นเต้นมากอยากจะบอกว่าเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ผม เรียกว่ายังไงอะเตรียมตัวมานานพอสมควรอะเพราะว่าเฮ้ยเราต้องร้องเพลงสากลอะเป็นเพลงที่เรายังไม่เคยร้องมาก่อนก็นั่งทำการบ้านมาปกติเวลาถ้าเราขึ้นร้องเพลงตัวเองหลังเวทีเราก็จะแบบโอเค เรารู้ละเพลงเราต้องทำอะไรยังไงแต่เพลงนี้ก็จะใส่ ใส่หูฟังนั่งทวนเนื้อเพลงตลอดเวลาถึงเวลาก็ขึ้นไปแบบ โป้งบนเวทีทีเดียวเลย
แล้วอย่างวันซ้อมอะวันซ้อมบรรยากาศวันซ้อมนี่เหมือนกับวันจริงไหม
ไม่มีใครบอกผมเลยว่ามีพี่ๆมา
เออ
ผมก็มาแบบหน้าสดๆนะฮะ
เออ
คือเพิ่งมาปั๊บโอ้ยมีกล้องถ่ายด้วยก็รู้สึกประหม่าแต่ แต่วันนี้ดีกว่าดีกว่าวันซ้อมแน่นอน
เอออ่ะอัปเดตผลงานกันหน่อยเออเป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็ทำเพลงอยู่รออีกแป๊บหนึ่งนะใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็ ถ่ายซีรีส์ครับผม Fly to Fin ของทางช่อง True for You ช่วงเดือนพฤษภาได้ชมกันแน่นอนฮะ
อย่างเพลงมันทำไมมันช้ามันติดกระบวนการไหนอะไรไง
ช้าหรือกระบวนการไหนใช่ไหมครับผมส่วนใหญ่มันก็ คุยกันเรื่องเนื้อเรื่องเมโลดี้แหละเพราะว่า เราอยากจะทำออกมาให้มันน่าพอใจมากที่สุดหรือคิดว่ามันดีที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้าเราทำออกมาแล้วแบบเฮ้ยรีบๆทำออกมาก่อนให้มันเสร็จๆไปก่อน มันก็อาจจะไม่ดีรวมถึงผมอาจจะยังมือใหม่ผมอาจจะยังไม่เก่งก็ต้องต้องขอความรู้จากอ่าพี่ๆหลายๆคนที่เขามีความรู้กันอยู่แล้วนะฮะคอยแบบมาช่วยทำให้เพลงนี้สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่แม็กซ์สรันพี่ว่าน เอ เอฟ ห้า ฮะหรืออีกหลายๆคน
ก็คือเรียกว่าเพลงนี้นี่มีแบบศิลปินที่มีโปรดิวเซอร์เก่งๆที่ช่วย
ได้ได้โปรดิวเซอร์ดีๆได้ครูดีๆที่แบบคอยคอยช่วยอยู่ตลอด
เพลงจะแนวไหนสบายๆเหมือนเดิม
เพลงจะแนวไหนก็ถ้ารู้ก็คงไม่บอกมันช้าไปแล้วเนาะ
เออ
ถ้าผมมาช้าอีกสักเพลงแฟนๆคงต้องเตรียมหมอนเตรียมเสื่อมานอนแล้วอีกเพลงหนึ่งก็จะมีจังหวะครับผมมีจังหวะหน่อยส่วนเนื้อหา ส่วนเนื้อหาผมคิดว่า คิดว่าต้องไปรอฟังกัน
เออ อ่ะแล้วสำหรับซีรีส์ฟินน่ะเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับสำหรับสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าเป็น เป็นซีรีส์ที่สนุกผู้กำสนุกตั้งแต่ผู้กำกับลงมายันพี่ๆช่างไฟยัน พี่ๆกองสวัสดิการทุกคนตลกมาก
เออน้องนักแสดงร่วมเป็นไงบ้างเข้าขากันได้ดีหรือยัง
ก็ เก้าจิรายุ
เออ
ก็มีน้องเนส เอ เอฟ เก้า แล้วก็มีน้องๆจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด แรกๆเราก็จะเกรงๆกันหน่อยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้คุยกันมาก่อนตอนนี้ก็เล่นหัวกันแล้ว
เราคะมีต้องมีปรับปรุงหรือว่ามีพัฒนาด้านการแสดงอะไรอีกไหมเพิ่มเติมอะไร
ส่วนใหญ่ก็ ผมได้คำแนะนำดีๆหรือได้ข้อคอมเมนต์ดีๆจาก พี่ผู้กำกับมาเยอะพอสมควรนะฮะ คือแบบทำให้เรารู้ได้เลยว่าถ้าถ้าเราจะเล่นละครเนี่ยเราเราอ่านบทรอบเดียวมันไม่ได้เราต้องทำความเข้าใจต้องตีความแบบเยอะมาก ทำให้เราแบบอ๋อมันเป็นความรู้ดีๆอย่างหนึ่ง
แสดงว่าตอนนี้ก็คือไม่กดดันไม่ได้เครียดอะไรแล้ว
ก็ไม่ได้กดดันครับผมรู้สึกดีด้วยที่แบบมีมีคนคอยให้ความรู้เราตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆ
แฟนๆจะได้ดูยังไง เมื่อไหร่
ผมจำวันที่แน่นอนไม่ได้แต่ เดือนพฤษภาแน่นอนยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับผมผมก็อัปเดตอยู่ใน ไอ จี ของผมตลอดเวลาคชา underscore โรแบทว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่กองนะหรือทำอะไร
ช่วงนี้ยังมีแผนทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอีกมากน้อยแค่ไหน
น่าจะ น่าจะเพลงต้องเสร็จก่อนครับผมถ้าเพลงเสร็จแล้วก็น่าจะต้องว่ากันอีกที เพลงเสร็จก็น่าจะหลังช่วงถ่ายละครเสร็จพอดีน่าจะมีเวลาออกไป ร้องเพลงบ้างเพราะ คิดถึงร้องเพลงเหมือนกัน
เออ
ขอบคุณไอเรดิโอที่เอาผมมาร้องเพลงวันนี้ดีใจมาก